ปลายนิ้วสัมผัสหรือว่าจะขึ้นรถเนี่ยสอดมือเข้าไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับล็อกและปลดล็อกเหมือนกันทั้งสี่บานไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังก็ตามแล้วก็ด้วยความเป็นซีรี่ส์ 5ครับลึกมากนะครับลึกมากสามารถเอาตัวคนเนี่ยเข้าไปนอนได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Navi นะครับระบบนำทางนี่นะครับแผนที่ขนาดใหญ่เลย สวัสดีครับผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะและที่สำคัญผมมีรถหนึ่งคันที่บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับดีเซลล้วนหนีใครไปไม่ได้ครับข้างๆผมคือ bmw ครับ G30 ครับรหัส ห้าสองศูนย์ ดี ครับตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับกับราคาเบาๆเดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกนะครับเรามาดูตัวรถกันก่อนนะครับผมได้รถคันนี้มานะครับเพิ่งได้มาเลยตัวรถเนี่ยสีขาวนะครับสวยเลยตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟหน้านะครับตัวท็อปของ bmw แล้วคือตัว bmw Adaptive แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime สวยมากๆนะครับตัว G30 ไฟหน้าเนี่ยสวยเลยตัวกระจังหน้า Kidney Grille ของเขาจะเป็นในส่วนของขอบโครเมียมสลับกับตัว grille ที่เป็นสีดำเงานะครับโลโก้ บี เอ็ม สวยครับสมบูรณ์เลยนะครับกันชนหน้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับขวาซ้ายนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะให้รอบคันเลยมาดูทางด้านข้างกันดีกว่าครับทางด้านข้างตัวนี้เป็น ห้าสองศูนย์ ดี เป็นตัว Sportline นะครับจะมีแผ่นเพลทคำว่าสปอร์ตอยู่แล้วก็จะได้ตัวล้อของเขาที่เป็นล้อตรงรุ่นของ Sportline G30 นะซีรีส์ยางเนี่ยเป็น สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด เพราะฉะนั้นตัวล้อของเขาเป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมดูตัวปียางให้ปียางปี สิบเก้า ครับปี สิบเก้า สภาพยางนะครับผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับแต่ว่ายังคงสภาพที่โอเคอยู่นะครับก็ใช้งานต่อได้นะครับถ้าไม่ซีเรียสอะไรกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวนะครับเป็นลักษณะแบบ two-tone พับได้กางได้ปรับองศาได้หมดและคิ้วขอบกระจกรอบคันของเขานะครับ G30 คันนี้จะเป็นคิ้วสีดำก็อารมณ์แบบขาวตัดดำนะดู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 สปอร์ตสปอร์ตเลยมือเปิดของเขาจะมีในส่วนของโครเมียมมาให้นะครับก็เพิ่มความสวยหรูและ luxury นะกับซีรี่ส์ 5 นะครับแล้วก็เป็น Smart Entry ไม่ว่าจะล็อกรถปลายนิ้วสัมผัสหรือว่าจะขึ้นรถเนี่ยสอดมือเข้าไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับล็อกและปลดล็อกเหมือนกันทั้งสี่บานไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังก็ตามด้านบนจะเป็น shark fin ครับรับสัญญาณวิทยุต่างๆนะครับอ่ะมาดูทางด้านท้ายกันต่อครับตัวนี้เป็นโฉมก่อน lci นะเป็นโฉมก่อน lci ลักษณะไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Full แอล อี ดี ทั้งหมดครับ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับโลโก้ ห้าสองศูนย์ ดี นะครับซีรี่ส์ 5 เครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับโลโก้ บี เอ็ม นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบไฟของเขาใช้งานได้ครบไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มีไฟทับทิมซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับปลายท่อตัวนี้นะครับเป็นปลายท่อสีดำเดิมโรงงานเลยนะฮะอ่ะมาดูฝาท้ายของเขาครับฝาท้ายของ G30 ห้าสองศูนย์ ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าแต่ว่าเวลาเราหนีบเนี่ยตัวโช้คก็ทำการเปิดให้โดยอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบหมดทุกอย่างแล้วก็ด้วยความเป็นซีรี่ส์ 5ครับลึกมากนะครับลึกมากสามารถเอาตัวคนเนี่ยเข้าไปนอนได้เลยนะครับลึกมากๆใส่ของได้เยอะนะครับกระเป๋าเดินทางถุงก๊อฟต่างๆใส่ได้หลายๆใบเลยนะฮะอ่ะไปไปดูทางด้านในกันต่อครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในของเจ้า G30 รหัส ห้าสองศูนย์ ดี ครับ อย่างแรกเลยนะครับตัวนี้นะครับประตูทั้งสี่บานของเขาเนี่ยเป็นประตูดูดไฟฟ้าครับเปิดไปเวลาปิดปิดเบาๆครับตัวประตูเนี่ยจะดูดเข้ามาด้วยระบบไฟฟ้าเป็นเหมือนกันทั้งสี่บานนะฮะอ่ะภายในกันต่อก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำตาลนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับเดินได้ในส่วนของด้ายสีดำสลับกับลายไม้ครับสลับกับลายไม้นะครับสลับกับลายไม้สวยมากๆนะครับแล้วก็ที่เตะตาอย่างแรกเลยก็คือมีในส่วนของไฟ Ambient Light นะครับหรือไฟส่องสว่างภายในตัวรถเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้หลายเฉดสีเลยตัวเบาะนะครับปรับไฟฟ้าได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับเต็มตัวครับไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนพนักพิงเบาะรองนั่งต่างๆนะครับ memory สองจุดด้วยกันพวงมาลัยก็เป็น multifunction ครับด้านซ้าย Cruise Control นะครับล็อกความเร็วได้ด้านขวาเปลี่ยนโหมดมัลติมีเดียต่างๆเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้อยู่แล้วแน่นอนการไฟเลี้ยวด้านซ้ายครับการปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามีไฟหน้าแบบออโต้มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็การปรับพวงมาลัยนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับขึ้นลงเข้าออกนะครับอ่าเป็นปกติเลยนะครับอ่ะมาดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่านะครับเลขไมล์ตอนนี้ที่ผมรีวิวครับวิ่งไปเพียง หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ก็ผ่านมาประมาณ ห้า ปีนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกปีละ สองหมื่น โลก็ถือว่ารถสามารถใช้งานได้ทุกวันอยู่แล้ว Daily Use นะครับแล้วก็ได้เป็นดีเซลด้วยค่อนข้างที่จะประหยัดเลยช่องแอร์ด้านหน้ามีด้วยกันถึง สี่ ช่องนะครับเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ในส่วนของจอนะครับ iDrive จอมัลติมีเดียของเขาจะเป็นในส่วนของทัชสกรีนแล้วนะครับสามารถใช้นิ้วของเราทัชสกรีนได้เลยครบแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น media radio ต่างๆของเขาก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้อยู่แล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ซี ดี ดี วี ดี Music Collection มาครบหมดทุกอย่างปรับ sound ปรับเสียงได้หมดแล้วก็ในส่วนของ Navi นะครับระบบนำทางนี่นะครับแผนที่ขนาดใหญ่เลยเป็นอัปเดตแผนที่ประเทศไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีในส่วนของบ่งบอกตำแหน่งที่ตั้งต่างๆแล้วก็ปั๊มน้ำมันนะครับอ่าส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของ Connect Drive ของเจ้า bmw นะครับแล้วก็ปรับในส่วนของ อ่า vehicle setting ได้นะครับอ่ะมาดู notification อ๋อโอเค ด้านหลังเปิดประตูอยู่ครับ ก็จะมีในส่วนของการเตือนด้วยนะครับ เวลามีอะไรผิดปกตินั่นเอง ระบบ Air Dual Climate นะครับ แยกกันองศาซ้ายและขวา รวมถึงแรงพัดลมก็แยกกันได้ด้วยนะครับ ขวาและซ้ายนะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็แอร์เย็นมากๆเลยนะฮะคันนี้ ช่องในส่วนของวางแก้วมี สอง ใบด้วยกัน ปุ่ม iDrive เป็นปุ่ม iDrive ตัวใหญ่นะครับ เป็นปุ่มใหญ่แล้วนะครับ ก็สามารถ scroll หมุนซ้ายหมุนขวาได้ เลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนบนเลื่อนล่างนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ shortcut ไม่ว่าจะเป็น media เมนู map navi back option ต่างๆนะครับอ่ะมาดูตรงส่วนของหัวเกียร์บ้างครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์แบบแปด speed auto นะครับ ก็สามารถ change เกียร์ได้นะครับ ในส่วนของหัวเกียร์ลงมา D ครับ ปัดซ้ายนะครับ ลงมา D ปัดซ้ายก็สามารถ change เกียร์ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้นลงได้ กลับไป P เหมือนเดิมนะครับ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีมาครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเปิดปิดนะครับ Park Sensor ก็มีมาให้ โหมดการขับขี่แบ่งเป็น Eco Pro ครับ Comfort แล้วก็ Sport ครับ ก็ครบครับ มี สาม โหมดเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับสำหรับพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่เหมือนกันแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับ ผมชอบ Eco Pro นะ ประหยัดแล้วนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยได้ Eco Pro เนี่ยประหยัดแบบสุดๆเลยครับ มาถึงเบาะผู้โดยสารด้านหลังครับ มีแอร์มาให้นะครับ แยกเป็น สอง ช่องครับ แล้วก็ปรับความเย็นความร้อนได้ มีช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ power outlet แยกกัน สอง จุดเลยนะครับ ซ้ายและขวาสามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้สบายๆเลย แผงประตูก็จะมีไฟ ambient light ครับ สลับในส่วนของลายไม้ต่างๆ มีม่านบังแดดมาให้นะครับ เป็นแบบ สอง ชิ้นนะครับ ชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็กตรงนี้นะครับ เกี่ยวเอานะครับ ก็ตัวม่านสมบูรณ์ครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วก็ด้านหลังจะมีในส่วนของม่านบังแดดแบบไฟฟ้ามาให้ด้วย การนั่งนะครับซีรี่ส์ ห้า นะ เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะมีความใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยนั่งสบายแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวเว้าแบบนี้มาให้ทำให้เราเนี่ยสามารถนะครับสอดตัวเข่าเนี่ยไปได้เลยนะครับ มีในส่วนของช่องเก็บเอกสารต่างๆ มาให้ นั่งสบายจริงๆครับ องศาของตัวพนักพิงก็ทำได้ดี ไม่ชันจนเกินไป แล้วก็ไม่ลาดเอียงจนเกินไปนะครับ ก็สบายๆเลย มีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะครับ ก็สวยสมบูรณ์เลยสภาพหนังต่างๆนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ สอง ใบ ในส่วนของแผงประตูก็สามารถวางแก้วได้นะครับ เป็นแก้วใหญ่ๆ แบบเยติต่างๆเนี่ยสามารถวางได้นะครับ ไฟเก๋งด้านหลังก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะด้านหลังบอกเลยว่าสมบูรณ์เลยครับ แทบจะไม่มีใครนั่งเลยนะครับ รอยยับรอยย่นเนี่ยแทบไม่เกิดเลย ก็สวยเลย ใครที่ชอบอ่าซีรี่ส์ ห้า นะครับ ภายนอกสีขาวนะ ภายในสีน้ำตาลหรูหราแบบนี้นะครับ คันนี้น่าสนใจมากๆครับ หัวใจสำคัญของแต่ละคันอยู่ที่ตรงนี้ครับคือเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ สองพัน ซีซี ดีเซลเทอร์โบครับได้ดีเซลประหยัดน้ำมันและก็ได้เทอร์โบทำให้ feeling ในการขับขี่สนุกสนานมากๆนะครับการทำงานของเครื่องยนต์เป็นปกติครับห้องเครื่องเนี่ยแห้งๆเลยนะครับไม่มีรอยน้ำมันเครื่องซึมน้ำมันเครื่องเยิ้มควันไม่ขึ้นไม่ไหลแน่นอนนะครับคานหน้าสวยครับรับประกันอยู่แล้วนะครับจาก เอ บี Premium คานบนคานล่างเดิมโรงงานครับไม่มีรอยตัดต่อเชื่อมใดๆทั้งสิ้นโลโก้นะครับมอกนะครับทุกอย่างครบเลยนะครับท่อยางท่อน้ำต่างๆสวยสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยฉีกขาดเสียหายเลยนะครับด้านบนบ้างนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะครับร่องรอยความสกปรกบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับแต่ว่าสมบูรณ์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับแผ่นเพจบ่งบอกในส่วนของน้ำยาแอร์มาครบนะครับตะเข็บด้านหน้าทุกอย่างสวยครับ นะครับสวยนะครับ เดิมๆเลยนะครับมาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายมือผมด้านขวามือนะครับก็เป็นสีแห้งๆเดิมโรงงานนะไม่มีรอยแต้มนะครับไม่มีรอยขันเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับแก้มข้างทุกอย่างก็เดิมๆครับรถสวยนะครับดูแลง่ายทนทานประหยัดแล้วก็ขับสนุกนะครับคันนี้ตอบโจทย์ทุกครอบครัวแน่นอน bmw ห้าสองศูนย์ ดี ครับรหัส G30 คันนี้ตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีในส่วนของ warranty ที่ AB Premium เนี่ยแถมให้กับลูกค้าด้วยนะครับหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรครับดูแลเครื่องเกียร์กล่องส่วนควบ อี ซี ยู ต่างๆรวมแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการจากบริษัท Fixman ครับราคาครับเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่มีเครดิตดีเท่านั้นนะครับจะได้ดอกเบี้ยตรงนี้ไปนะครับหรือยังไงก็แล้วแต่โทรมาปรึกษาเราได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 สุดท้ายครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ AB Premium Motor ด้วยวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.